ในด้านของการบริหารงานชุมชนนะครับ แล้วก็เครือข่ายนะครับ ก็ได้ริเริ่มสร้างความร่วมมือสร้างสรรค์กับ ผู้เรียนและก็คุณครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนนะครับ แล้วก็เครือข่ายเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และก็ช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ของผู้เรียน อันนี้ทางโรงเรียนก็ได้จัด กิจกรรมพระป่าเพื่อสามัคคีนะครับ โดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ ผู้บริหารในกลุ่มสำโรง3ของเรานะครับ ช่วยกัน ในการพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนนะครับ ปีนี้ทางวัดพลงามก็ได้ ระดมทุนเพื่อการศึกษาเพื่อสร้างถนนคอนกรีตให้กับโรงเรียน และก็พัฒนาด้านอื่นๆนะครับ ในบริบทของโรงเรียนเนี่ย เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมบ้างนะครับ แล้วก็ทาสีรั้วอาคารใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงหน้าอาคารอนุบาลนะครับ เพื่อให้ เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ และก็เป็นสถานศึกษาที่ปลอดภัย นะครับ ร่วมกับ คณะกรรมการ ชุมชน รวมทั้งในเรื่องของการส่งเสริมด้านวิชาการนะครับ ทางกลุ่ม บริหารงานวิชาการนะครับสำโรง3ของเราก็ได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องการจัดการเรียนการสอนตามแนว Active Learning นะครับ โดยให้คุณครูเนี่ยไป สาธิตการสอนนะครับ ให้ มีการวิพากษ์แผนสังเกตการสอน และก็สะท้อนผลการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการนำไปพัฒนาโรงเรียนของเราต่อไปนะครับ อันนี้กลุ่มสำโรง3เราก็ช่วยกันขับเคลื่อนอย่างเต็มที่เต็มตามศักยภาพ ส่วนในเรื่องของการ พัฒนาตนเองและก็วิชาชีพนะครับ ข้าพเจ้าก็ได้ เรียก เข้าศึกษาเรียนรู้นะครับ แนวทางการพัฒนาโรงเรียนต่างๆ รวมทั้ง การสื่อสารทางด้านภาษาอังกฤษก็ กำลังฝึกนะครับ ฝึก เพื่อที่จะให้ ตนเองได้มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของ การอบรมในการลงระบบ DPA หรือการเลื่อนวิทยาฐานะนะครับของผู้บริหารของคุณครู อันนี้ผู้บริหารเราก็ต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปแนะนำให้คุณครูท่านได้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการ PLC อันนี้ก็ของกลุ่มเราก็ทำแล้วก็ในของส่วนของโรงเรียนก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาโรงเรียนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็การมีส่วนร่วมการอบรมต่างๆ ก็นำไปขับเคลื่อน นำลงไปสู่การพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ ระบบ DPA อบรมเสร็จแล้วก็เอามาใช้ที่โรงเรียน แล้วก็เรื่องของการแลกเปลี่ยนกระบวนการ PLC เราทำ และเราเรียนเราศึกษาอยู่ที่บ้านบุ่ง แล้วเราก็นำมาใช้ที่โรงเรียนบ้านโพนงามนะครับ ก็คือผลจากการอบรมเอามาใช้นะครับ และอีกเรื่องอย่างหนึ่งก็คือของ ข้าพเจ้าก็ได้ไป อบรมออนไลน์นะครับของศูนย์ทีเบกนะครับของเขตพื้นที่เรานี่แหละนะครับในเรื่องของการจัดทำวิดีโอนะครับโดยใช้โปรแกรม KineMaster แล้วก็ การนำเสนอ PowerPoint อย่างง่ายนะครับอันนี้ก็ไปอบรมมา2หลักสูตรนะครับก็ปีหน้าตั้ง ว่าจะอบรมเพิ่มเติมนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการพัฒนาตนเองครับผม